โอ้ ใช้ค้อนปอนเนี่ย
ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงทะเลาะไหม แล้วเริ่มต้นมาเกิดจากยังไงเริ่มต้นเลยอะเขากินเหล้าไหม คนฆ่า
กิน
นั่งกินที่ไหน
ไม่รู้กินที่ไหนมา
เขาทะเลาะกันก่อนไหมก่อนจะตี
ไม่รู้ค่ะเพราะหนูหลับ
แล้วหนูได้ยินตอนไหนครับตอนที่เขา
ตอนที่เขาทุบ
อ๋อได้ยินตอนที่เขาทุบเห็นไหมตอนเขาทุบอ่ะ
เห็นค่ะ
เห็นตอนเขาทุบด้วยใช่ไหมแล้วก็เห็นอ๋อตอนเขาทะเลาะเราไม่เห็น แต่เราอยู่ตรงไหนตอนเรา
พ่อนอนอยู่ใช่ไหมที่มันทุบอ่ะ
เออเอาเราอยู่กับพ่อข้างในใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูคิดว่าพี่หนูหลับอยู่ถ้าพี่หนูไม่หลับยังไงเขาต้องสู้กันได้
อ๋อใช่ใช่ แล้วมันมาเคาะหรือมันมาพังประตู
น่าจะพัง
มันพังประตูเข้ามาเลย
ตรงนี้มันไม่แน่นมันถีบเข้าไปมันก็เปิดได้แล้ว
อ๋อ ก็ไม่รู้สาเหตุเรารู้ไหม ไม่รู้เลย เขามีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อนไหม
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
มันเมามาแล้วมันชอบมาโวยวายเสียงดังเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมเวลามันชอบโวยวายตะโกนบนบ้านใช่ไหมท้าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แต่ถ้าไม่เมาอ่ะจะเป็นอีกคนนึงเลย
แต่ก็มีเรื่องโกรธเคืองกับคนนี้มาก่อนไหม
ไม่เขามันก็อยู่กันมาหลายปีแล้ว4-5 ปีแล้วบางทีหนูซื้อกับข้าวมาอะไรมาหนูก็แบ่งให้มันแต่ว่าล่าสุดที่ว่าหนูโทรหาแฟนมันเนี่ยว่าไอ้ก้องอยู่ไหนอะไรเงี้ยมาเขาบอกว่าไอ้ก้องมันกลับจากพี่ไปมันเมาพี่ไล่มันไปว่ามันกินเมามาหนูก็เลยบอกว่าไอ้หวานโทรบอกว่าเนี่ยมันทะเลาะกับไอ้หว่างมันตีไอ้หว่างหัวแตกแต่หนูยังไม่ได้บอกว่าไอ้ว่าพี่หนูตายหนูเพราะหนูยังมาไม่ถึงแล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่กล้าเข้าไปหรอกเดี๋ยวหนูไปหาพี่ชายหนูพาเข้าไปเพราะตอนแรกหนูคิดว่าเขาอยู่ที่นี่ไงคิดว่าเมียอยู่ด้วยที่นี่เขาบอกพี่ไม่อยู่พี่อยู่เสนา หนูก็เลยไปตามพี่ชายหนูอีกคนนึงให้เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วเด็กหนูบอกว่าให้มาล็อกประตูก่อนเด็กก็บอกมันล็อกไม่ได้แล้วถามแล้วโทรศัพท์อีก2 เครื่องล่ะเขาเอาของหนูไปหนูชาร์จแบตอยู่
ของเราไปด้วย
เอาของเด็กไป2 เครื่องที่ชาร์จแบตหนูไปตีแล้วมันบอกเด็กว่ามึงอย่าบอกใครถ้ามึงบอกใครกูจะกลับมาฆ่ามึงอย่างนี้แต่ว่าเด็กอะมันมีอีกเครื่องนึงที่มันดูการ์ตูนอยู่ตอนหัวค่ำอะมันวางไว้ข้างตัวไงก็เลยโทรหาหนู
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์หนูก็ไม่รู้เลยก็คือยันเช้าอ่ะเพราะที่นี่ไม่มีติดต่ออะไรไม่ได้เลยมันลึกอ่ะ
แล้วมันพักอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
เฮ้ยคนตายอยู่บ้านเลขที่ก็
นะโน้ต ก็คืออยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ทำอาชีพอะไร
ไม่
ชื่อกองใช่ไหม เฉลิมวงศ์มีมูลเนี่ยนะ
ใช่มันเอาค้อนทุบค้อนที่ยังมีรอยเลือดอยู่เลยพี่
อยู่บนเนี่ยใช่อยู่ที่เกิดเหตุ เอาหนูมาก็เห็นเลยใช่ไหม
ไม่
โอเคไม่ต้องตกใจแล้วเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวตำรวจจับให้ได้แหละเนาะ ไม่โทรศัพท์ประมาณนี้ เดี๋ยวผมบอกเรา
ไปสบายแล้วนะ ไปอยู่บนรถกับพระเจ้าก่อน
อยู่รถไปลูก
ไปอยู่รถไป โอเคแล้วโอเคแล้ว
ไปอยู่บนรถกับพระเจ้า
ไปบนรถไปลูกไป
ใช่ค่ะสองคนมี10 ขวบกับ8 ขวบ
ลูกสาวผู้ตายตอนนั้นตอนเกิดเหตุอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บนที่นอนค่ะ
ตรงไหนหลังบ้านหลังไหน
นี้เลย
หลังเดียวกันเลยเหรอ
ใช่เพราะเขานอนอยู่กับพ่อ3 คน
นอนในบ้านเนี้ยนะ
ใช่ค่ะพี่ชายหนูอาศัยเขาอยู่หลายปีแล้วแต่ว่าพี่ชายหนูกับพ่อกับลูกอยู่ก็มีลูก2 คนแล้วก็พี่ชายนี่แหละ
ลูก2 คน
ใช่ค่ะเมื่อ คนโตอายุ10 ขวบค่ะ
ผู้หญิง
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ชาย8 ขวบ เรียนอยู่วัดสว่างเนี่ยค่ะ หนูเป็นคนมารับมาส่งไปโรงเรียนทุกวันกับข้าวส่งเช้าเย็นเพราะว่าเขาไม่มีรถรถเขาเสีย
แล้วแม่ไปไหนครับ
แม่เขาทิ้งไปตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วมีใครอยู่กับเขามาตอนเขาตายอ่ะ
มีลูกอยู่2 คน
นอนอยู่ข้างๆ
แล้วคู่นี้เขาเป็นทำอะไรด้วยกันเนี่ยครับเนี่ย
พี่หนูรับจ้างทั่วไปคือว่ามีงานปูกระเบื้องตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำแต่ว่า2-3 วันนี้มันไม่สบายมันนอนมันไม่ได้ไปทำงานหนูคิดว่ามันคงหลับอ่ะที่มันเข้าไปตีเพราะว่าถ้ามันไม่หลับอ่ะก็คือยังไงมันก็สู้กันได้ แล้วเด็กมันต้องไอ้นี่เพราะเด็กมันเห็นว่าพ่อนอนอยู่ตอนที่เขาทุบอ่ะคือมันถีบประตูเข้าไปอ่ะเอาค้อนตีหัวเลยอ่ะเพราะพี่หนูจะนอนหันหัวขึ้นมาทางนี้
ใช้ค้อนอะไรครับ
ค้อนปอนนะคะ
ค้อนปอนใหญ่ๆนะฮะที่ทุบปูนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเลยเนาะ
เขาเคย
เป็นเพื่อนกันเหรอ
เขาเป็นคนรู้จักกันนี่แหละพี่หนูอาศัยอยู่ประมาณ 4-5 ปีแล้วปกติก็ไม่มีอะไรกันแต่ว่าไอ้ก้องเนี่ยเวลามันกินเหล้าเมามาอะไรอย่างเงี้ยมันทีมันคือมันเสียงดังโวยวายแต่เราไม่รู้สาเหตุที่ว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันนะคะหนูไม่รู้
เคยทะเลาะกันมาก่อนไหม
ไม่เคยนะถ้าเกิดทะเลาะกันพี่หนูจะต้องพูดแล้วว่าเหมือนกับอึดอัดอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องย้ายออกอะไรเงี้ยแต่คือเขาก็ปกติก็รักกันดีหนูซื้อกับพงกับข้าวมาอะไรบางทีก็แบ่งกันกินแบ่งกันอะไรใช่ค่ะก็ยังงงอยู่แต่ว่าโทรหาแฟนเขาล่าสุดแฟนเขาบอกว่ามันเมามาคนก่อเหตุอยู่แฟนเขาอยู่เสนาค่ะแฟนเขาบอกว่ามันเมามาพี่ไม่รู้ว่ามันถึงบ้านหรือยังอะไรอย่างนี้แต่หนูก็ยังไม่ได้บอกว่าพี่หนูตายนะ
ปกติกล้องอยู่ไหนเนี่ย
มันก็ไปไปมามาเสนาไปกลับเสนาไปไปมามาค่ะ
จากตรงนี้นะฮะ
ใช่
ครับ
บ้านพญายอดค่ะลูกชายคนนึงแต่คนว่าน
บ้านไหนหลังไหน
อยู่วัดพระงาม
ผู้เสียชีวิตที่
หลานหนูโทรหาตอนตี 2ว่าพี่ก้องขึ้นมาตีพ่อแล้วเอาโทรศัพท์ไปหนูไม่รู้เลยว่าเขาอยู่กลุ่มเพื่อนอะไรเพราะว่าเขาเล่นไก่ตีไก่บางทีเขาก็
เขาไปเล่นไก่
ไม่รู้แต่รู้ว่าบางทีเขาเนี่ยมีไก่มากราบน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พักหลังที่หนูไม่รู้เลยตั้งแต่หลังศึกมาเนี่ยคือไม่รู้เลยว่า
อ๋อศึกมานานยังครับ
ญาติพี่น้องมันเขาก็อยู่ตรงหลังวัดมหาโลกอ่ะวัดสามวิหารนะเป็นญาติพี่น้อง
คุณญาติพี่น้องเป็นคนฆ่าเนี่ย
ใช่อยู่ตรงซอยลงเหนือพี่
แล้วงงว่าตอนนั้น
ก็ยังงงอยู่ตื่นมาเนี่ยว่าจะเป็นเจ้าของบ้าน เป็นคนผู้ก่อเหตุนะ
อ๋อ
เห็นเขารักกันดีพี่
อ๋อเจ้าของบ้านนี่ทำงานอะไรป่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อแล้วคนตายอ่ะ
คนตายทำงานก่อสร้าง
อ๋อไม่น่านะ
ไม่น่าเลยผมยังงงเลยนี่ว่าได้ยินจากปากลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะ
อ๋อเขาบอกว่าอะไร
บอกว่านายคนนี้เป็นคนทุบหัว
อ๋อ
งงเลยผมงงเลย
พ่อเขาอ่ะ
ลูกจากลูกสาวเขานะ
อ๋อแล้วคนที่ก่อเหตุอะที่เล่นที่อะไร
ชื่อกอง
ตอนนี้หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วครับ
บนเนี้ยเหรอ บนบ้านเหรอ
ตรงนี้หมู่อะไรพี่
หน้า นี่หมู่ 5ค่ะ
หนีไปแล้วใช่ไหม
ว่าน่าจะหนีไปแล้ว
แต่นี่ก็เละแล้ว
เหมาะมือนะ
เหมาะมือเลยเล่นเวน
พี่ผมถ่ายหัวบอลให้รูปนึง ที่ติดความอยู่ เอาด้ามก่อนนะ เดี๋ยวพี่สงบเลยนะ
เอา โอเค
กำอีกด้านหนึงเลย
อย่างนั้นกดอะไรมือ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปศพก่อนแล้วเดี๋ยวไปวัดระยะ เดี๋ยวพี่ อยู่กับอันนี้ดาคอนนะ
เหี้ย นอนนะเนี่ย
ยังไม่นอนเลยยังง่วงเลย ก็ตามันแข็งไง ก็จะขยายให้กาแฟกิน แต่ต้องร้อง หัวร้อง
ข่าวมาแก้ข่าว
เดี๋ยวยังไม่มาพี่รอแป๊บ เขาเพิ่งเอาตัวมาจากเสนา
เขาสึกมาแล้วเขาไปอยู่บ้านเมียไปทำงาน นานๆมาทีมั้งมาทีเขาว่า
อ๋อ
เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าตอนนั้นพี่ชายไม่อยู่ก็เลยไม่ได้เข้า
ครับ
เขาบอกว่ามาถึงเห็นเหล็กดงเหล็กดัดมาอยู่ถามว่าไปไหนบอกไม่รู้เขาบอกเอ้าไม่รู้ได้ไงพี่อยู่บ้านไม่รู้ได้ไง
อืม ครับ
ขโมยเขาไปขายหมดอ่ะ
อืม
ก่อนมีไม้เครื่องมือพี่ชายเยอะมากเลยนะ
ครับแล้วเขา
หายหมดเลยไม่เหลือเลย
แล้วกองนี่เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะ
เลี้ยงมาก่อนเขาเลี้ยงไก่ตามพ่อเขาสมัยก่อนพ่อเขาเลี้ยง
อ๋อครับ แล้วก็ทำงานอะไรป่ะ
โหเขาทำมาหลายอย่างแล้วตอนนี้เขาไปอยู่บ้านแฟนเขาว่าไปขับรถทำอะไรไม่รู้
อ๋อ ครับ
เราก็ไม่ค่อยได้มาหรอก
อืม
เพราะหลังจากบวชเขาก็ไปทำงานเราไม่ได้เจอเขา
อ๋อ
ตอนบวชเราไปหาเขาทุกวัน
ครับ เขาเป็นคนดีนะ
เขาก็มีส่วนดีส่วนไม่ดีคือไม่ดีคือเขาก็กินเหล้ากัดปลาตีไก่อย่างนี้
อืม อ๋อ
เราไม่ได้นั่นอะไร
แล้ว แล้วน้ารู้ได้ไงอ่ะเขาทำมาทำแบบเนี้ย มีคนโทรไปบอกเหรอ
ตัวเขาว่าโทรไปหาเมื่อคืน6 ทุ่มบอกมีเรื่องมาหาหน่อยบอกโอ้ยมันดึกแล้วกูจะมายังไง
อ๋อบอกว่า ครับ
มืดแล้วบอกโอ้นั่นแล้วเขาก็ส่งไอ้นี่ข้อความไป
อืม ครับ
ถ้าฆ่าคนตายติดคุกแล้วมาเยี่ยมเลยนะแต่เราไม่ได้ดู
อ๋อ
เราก็นอนแล้วแล้วเขาก็มีโทรไปอีก4 สาย
ครับ
เราก็ไม่ได้รับเพราะเรานอนอ่ะบอกตอนนี้ร่างกายไม่ไหว
ครับ
นอนดึกไม่ได้
อืม
พอมานั่นมารู้ข่าวอีกทีเช้าหลานโทรไปบอก
บอกว่า
ว่าไอ้กองฆ่าคนเราก็ไม่คิดว่าจะฆ่าไอ้หว่าง
อ๋อ
เพราะมันไม่น่าจะมีเรื่องอะไรกับไอ้หว่าง
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าในเขามีอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
แต่เนี่ยมาได้ยินข่าวว่าเขางัดไอ้นี่ไปขายแล้วถามมันบอกไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องเป็นไปได้ไงมันอยู่บ้าน
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้นะ
ใช่เขาเคยแหย่เล่นตลอดเวลานั่นเขากินเหล้าเมา หนดเป็นนู่นเป็นนี่โทรประจำเขาชอบแหย่เราบอกมึงอย่าโทรหากูดึกๆกู
ครับ อ๋อเมื่อคืนโทรไปหา
วิ่งไหม
อ๋ออยู่ในรถ
แต่เขาว่าติดยาก็จริงแต่เขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครเลยคนที่ตายอ่ะคือใช้ไปไหนเขาก็ไปทำอะไรเขาก็ทำ
อืม อืม
แต่หนูอ่ะไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกัน เพราะเมื่อ2 วันที่แล้วหนูยังจ้างพี่เขาอะไปรื้อที่นอนที่บ้านหนูอยู่เลยหนูก็ให้เงินเขามา300แล้วเขาอะก็ทักมาขอยืมหนูทุกวันวันละ100เพื่อเขาจะให้ลูกเขากินลูกเขากินช่วงที่หนูทำงานหนูรับสายไม่ได้
อืม นะ อืมนะอืม อืม
แล้วพอหนูมารู้ข่าวตอนตี 4อะว่าน้องเขาฆ่าพี่ทุบพี่เขาอะ
อืม
หนูก็เลยขอเขาเลิกงานมาเลย
อืม
หนูก็สงสารทั้งพี่เขาแล้วก็สงสารทั้งน้องหนูด้วย
อืม
คือ
แล้วหนูก็สงสารแม่ตอนนี้แม่หนูป่วยเป็นมะเร็งพอเขารู้ข่าวเขาก็ทรุดเข้าโรงพยาบาลหนูก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแม่อยู่สมุทรสาคร
งั้นหมายความว่ากองเนี่ยทักมาหาเราก่อนบอกว่าจะฆ่าคน
ใช่แต่ว่าหนูไม่คิดว่าน้องหนูจะทำจริงๆ
อืม
ซึ่งก็ปกติก็ทักมาแบบนี้ทำนองนี้อยู่แล้ว
เพราะว่า ใช่เขาจะชอบพูดเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วแต่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆไง
อา อา
อืมเขาเคยบอกไหมมีปัญหาอะไรกับพี่หว่างหรือเปล่า
ไม่เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยแต่ทีนี้เขาน่าจะโมโหที่พี่วางแบบเอาเหล็กดัดไปขาย
อืม
อืม
เพราะว่าพี่คนที่ตายเขาก็ติดยาด้วยแ
อืม
อืม
ต่ว่า
อืม
เขาติดยาเขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนหรือว่าไม่เคยอะไรเลย
อืม
ที่เขาอยู่ที่บ้านเขาเลี้ยงดูลูกเขา2 คนเขาได้เงินมาเขาก็มาซื้อของให้ลูกเขา
เหล็กดัดนี่คือเหล็กดัดอะไรคะ
อืม
ประตูหน้าต่างแต่หนูก็ไม่เห็นไงหนูยังไม่เห็นเลยหนูยังไม่
อืม
อืม
ได้เข้าบ้านได้แต่ไปตามน้องกับตำรวจ
หลังน้องก่อเหตุน้องได้ติดต่อไหม
อืม
ไม่เคยติดต่อไม่ได้เลย
แสดงว่าติดต่อเฉพาะมาก่อนที่จะก่อเหตุ
อืม
ใช่
รู้ไหมคะว่าเขาไปกบดานอยู่กับเพื่อนที่ไหน
ไม่รู้เลยหนูก็ตามหากับตำรวจหนูก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ในคืนก่อเหตุไหมคะ
มีแต่แฟนเขาที่ว่าที่เขาคุยกันแต่หนูก็ไม่รู้ว่าแฟนเขารู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเพราะว่าแฟนเขาก็มาแล้วตำรวจพาไปเขาก็เจอ
อืม
อืม
ตัวนี่ไง หนู
อืม
อืม
กลับไปอาบน้ำแค่แป๊บเดียวเอง10 นาทีเอง
อืม
ตัวเอง
อืม
อืม
จริงไหมว่าช่วง2-3 วันก่อนน่ะทางกองอะโทรมาหาน้ามาฟ้องน้าเรื่องลักขโมย
ไม่เขาทักมาหาหนูแล้วว่าพี่คนที่ตายอ่ะขโมยเหล็กดัดขโมยของที่บ้านไปขาย
อืม
อันเนี้ยหนูก็เข้าใจเพราะว่าพี่เขาก็ติดยาด้วยแล้วก็ เขาต้องเลี้ยงลูกเขาอีก2 คนบางคนเศรษฐกิจมันไม่ดีอะพี่เข้าใจปะ
คือพี่ก้องเขาเห็นกับตาเลยใช่ไหมว่า
อันนี้หนูไม่รู้เลยว่าเขาเห็นหรือเปล่าแต่เขาก็คือเขาก็ว่าคนตายนั่นแหละแต่ทีเนี้ยพี่เข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วลูกเขาอะกินไข่แต่มาม่าทุกวันอะ
พี่หวัง
อืม
เขาก็ต้องทำเพื่อลูกเขาทั้งสองคนหนูก็เข้าใจ
อืม
น้องหนูมันก็อารมณ์แบบอารมณ์ร้อนอะ
ทีนี้เห็นบอกว่าแนะนำว่าให้ไล่ตะหว่างออกแต่ว่าก้องเนี่ย เห็นใจอันนี้จริงไหม
อันนี้หนูไม่รู้
ที่ว่าไม่กล้าไล่ออกไปอ่ะ
ไม่เขาก็ไม่เคยไล่นะ
อืม
แล้ว
อืม
แต่ญาติแนะนำไหม
พี่หว่างคนที่ตายเขามีอะไรเขาก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังเขาจะเก็บของเขาไว้คนเดียวไม่ว่าจะเรื่องเครียดเรื่องอะไร เวลาเขาไม่มีเงินเขาก็มาถามหนูว่ามีตังค์ไหมพี่ยืมตังค์หน่อยซื้อของให้น้อง
อืม
แต่ลูกเขาก็กินไข่กับมาม่าแทบทุกวันของดีๆน้องมันไม่เคยได้กินหรอกนานๆครั้งนอกจากว่าพี่น้องสาวของเขาอะ
อืม
เอาไปให้
ทีนี้เรายืนยันว่าเราก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของ
ใช่หนูก็ไม่เห็นด้วยต่อให้เขาลักขโมยยังไงน้องก็ไม่น่าทำความรุนแรงขนาดนั้น
ของน้อง อืม
อืม
นอกจากเหล็กดัดแล้วมีอะไรอีกคะที่พี่เขาคิดว่าเอาไป
หนูไม่รู้เลยเพราะว่าของที่บ้านมันก็ไม่มีอะไรให้ลักขโมยแล้วไงพี่มันก็มีแต่พวกไม้พวกเหล็กอะไร
อืม อืม เอาแล้วทำไมถึงตอนเนี้ยมีพฤติกรรมพี่หว่างเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ลักขโมยแล้วทำไมถึงเอาพี่หว่างเนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วยฮะ
เกี่ยวกับ พี่หว่างเขาอยู่นี่มานานแล้วหลายปีแล้วแต่ไอ้เรื่องลักขโมยเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่า
พี่หว่างเขาเป็นคนมาขออยู่ที่นี่หรือว่ายังไงฮะ
ตอนแต่ก่อนนั้นเขาทำงานกับพ่อพ่อรับเหมาก่อสร้างแล้วพี่หว่างก็มาอยู่กับพ่อ
อืม
แล้วพ่อก็โดนรถชนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่มีที่ไปเขาก็เลยขออยู่ตรงนั้น
อ
อื
ก็อื
ม
ม
ยู่ตอนนั้นแม่อยู่ด้วยแล้วทีนี้น้องมันอารมณ์ร้อนอ่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนอ่ะแล้วตอนแรกพวกหนูก็อยู่ด้วยหมดทุกคนเลย
อืม
อืม
แต่มันไม่มีใครอยู่ได้เพราะน้องอารมณ์ร้อนเกินไป
อืม
ร้อนที่ว่านี่ร้อนยังไง
คือเวลาน้องเมาน้องจะอาละวาดทุบข้าวของหมดเลย
อืม
น้องมีพฤติกรรมเสพด้วยไหมคะ
ไม่มี
เขาเคยทำร้ายร่างกายไหมคะ
อืม
ไม่มีแต่ว่าเขาอารมณ์ร้อนแต่ถ้าอยู่ใกล้หนูก็กลัวเหมือนกัน
อืมที่บอกว่ามีเรื่องหยิบยืมเงินเนี่ยก้องเป็นคนยืมพี่หว่างหรือพี่หว่างยืมก้อง
อืม
ไม่
ที่ทราบ เท่าที่เราทราบ
ไม่รู้เลยอันนี้
อืม แต่ว่าพี่หว่างเคยยืม
แต่เขาก็กินอยู่ด้วยกันนะเวลานั้นเขาก็กินอยู่ด้วยกันซื้อกินด้วยกันอะไรของเขานั่นแหละ
แต่พี่หว่างก็เคยขอหยิบยืมเงินเราบ้าง นานๆครั้งใช่ไหม
มี ใช่
อืม
นอกจากที่แบบว่าเขาไม่ได้ทำงานแล้วเขาแบบไม่มีจริงๆเนี่ย
อืม
บางทีเขาก็บอกว่าไม่ต้องโอนตังมาก็ได้อันซื้อของซื้อไข่มาให้เด็กๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อยากบอกอะไรไปถึงครอบครัวผู้ตายบ้างคะ
ก็เสียใจค่ะเพราะว่าหนูสงสารน้องทั้งสองคน
อืม
หนูเสียใจกับสิ่งที่น้องหนูทำ
อืม
เพราะว่ามันผิดจริงๆที่หนูไม่ได้เข้าข้างคนตายแต่ว่าน้องหนูมันทำเกินไปจริงๆ
อืม
อืม
อืม ขอบคุณมากค่ะเสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมน้อง
ยังก็หวั่นว่ากลัวจะไม่ได้เลยกลัวจะหนีไปไกลเลยนะ อะไรก็แล้วแต่ห่วงความรู้สึกเด็กมันพี่มันโดนเห็นพ่อมันทุบโดนทุบหัว แล้วกว่าจะโตไปเนี่ยมันอยู่ในใจมันตลอดเลยนะเด็กอ่ะ ผมก็ช่วยมันได้แค่นี้ ผมไม่ค่อยได้เข้าไปหามันมีอะไรไม่ค่อยบอกผมหรอกน้องมันก็ทำงานเลี้ยงลูกมันสองคน เมียก็เลิกกันไปอะไรเงี้ย
ก็คือทางแม่ก็เลิกไปนาน
เลิกไปนานแล้วเป็น10 ปีแล้ว
แล้วหลังจากนี้ไปใครจะเป็นคนดูแล
ก็พวกญาติพี่น้องเนี่ยครับก็ให้เด็กก็น่ากันอยู่กับผมบ้างอยู่กับพี่สาวผมบ้างอะไร เลี้ยงส่งกันไป ดีกว่าก็ช่วยเลี้ยงไปแค่สองคนดูได้
แล้วน้องเรียนที่ไหนครับ
วัดสว่างอารมณ์ ตอนนี้เดี๋ยวให้เขาสอบเสร็จแล้วก่อนแล้วก็ย้ายโรงเรียน
ตอนนี้ก็ใกล้สอบ
ครับให้เขาสอบเสร็จก่อนแล้วก็ย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้าน
อ๋อเอาไปอยู่โน่นเลย
เพราะน้องสาวมันโทรมาบอกว่า ไอ้น้องผมอะโดนทุบหัวลูกมันโทรมาบอกน้อง ว่าโดนทุบก็เลย ให้น้องมันขี่รถมาหาผมที่บ้านแล้วเอารถตู้เข้าไปกันเพราะมันไปคนเดียวมันมืดตรงนั้นผมก็เลยพามันเข้าไปถึงก็ ให้โทรบอกเด็กไว้ว่ามีประตูล็อกห้องไว้ก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยออกมา พอไปถึงปุ๊บก็เรียกเด็กรีบให้เด็กรีบลงมาขึ้นรถตู้ไว้ก่อนแล้วผมก็ขึ้นไปดู ก็เห็นมันนอนนิ่งแล้วศพก็เลยบอกไปออกก่อนโทรเรียกตำรวจกู้ภัยมา อย่าเพิ่งไปแตะต้องศพอะไรเงี้ย
ก็เลยพาหลานกลับออกไปก่อน
ออกไปก่อนไปรอตำรวจหน้าปากซอย
สภาพจิตใจเด็กๆตอนนั้นแสดงว่าเขาอยู่กับคุณพ่อ
แย่ครับ อยู่ตลอดก็นอนอยู่ด้วยกัน3 คนพ่อแม่ลูกแล้วมันเปิดประตูถีบประตูเข้าไปปุ๊บมันเห็นค้อนปอนวางมันก็จับค้อนตีนตอนหลับอ่ะ ทีเดียวก็ไปแล้วมันตีนี่มัน3-4 ทีเลย
ค้อนเป็นของใคร
ค้อนเป็นของผู้ตายครับเขาเป็นช่างเหมาก่อสร้าง
พี่มองยังไงกับพฤติกรรมที่เขาก่อเหตุกับน้อง
โหดร้ายมากครับ มันไม่มีจิตสำนึกไม่มีจิตเป็นคนแล้วมันตีต่อหน้าเด็กอ่ะ
ถ้าเกิดว่าปมเหตุมันมาจากเรื่องเหล็กดัดจริงๆอ่ะพี่มองว่าไง
ผมก็ไม่เกี่ยวหรอกมันก็ไปด้วยกันมันแยกแยะได้ครับมันไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้
ต่อหน้าเด็กด้วย
ใช่
พี่เชื่อบอกว่าน้องเราจะขโมยของ
ไม่เชื่อหรอกครับเพราะมันทำงานหาเลี้ยงไอ้คนนี้มาขอเงินน้องผมตลอด
คือโดนไถเงิน
เพราะมันติดเกมติดอะไรมันก็มาขอทำงานหาเงินแล้วบางทีมาขายเงินขอเงิน100 200บางทีพอ2-3 วันนี้น้องมันไม่สบายเห็นไอ้ผู้หญิงบอกว่าก็ไม่ได้ไปทำงานก็ไม่มีเงินไม่มีอะไร
แกก็ไม่ค่อยแกก็ขัดสนเรื่องเงินอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ปกติก็ขัดสนผมก็คอยยื่นมือนิดๆหน่อยช่วยเหลือไปให้น้อง เพราะมันก็ทำงานหาเช้ากินค่ำ รับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ยได้นิดหน่อยก็มาเลี้ยงลูกมันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้หลานสองคนวางแผนยังไงบ้างพี่เพราะว่าตัวเขาเองจะต้องให้เขาชดใช้เยียวยาอะไรไหมทางครอบครัว
ก็เดี๋ยวต้องดูปรึกษาก่อนว่าเป็นยังไง
เพราะจริงๆแล้วคืออยู่ด้วยกันมาพ่อเขาเองก็เคยเป็นนายจ้างเคยเป็นลูกพี่กันอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนก็เคยทำงานกับพ่อ ผู้ก่อเหตุอยู่อะไรเงี้ย ตอนนี้พ่อผู้ก่อเหตุเขาตายเขาก็คงสนิทกันแล้วให้ไปอยู่อะไรเงี้ยเราก็บอกเออไปอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เห็นมันรักกันดีอะไรดีแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรกันเพราะมันอยู่ด้วยกันเราไม่ได้อยู่กับมันตลอด
ตัวพี่เองเคยเจอกองไหม
ไม่เคยครับผมไม่เคยได้เข้าไป
เพิ่งจะเห็น
แต่น้องสาวผมอะ น้องสาวผมมันเห็นบ่อยน้องสาวเป็นคนไปส่งน้ำส่งอะไรมันเห็นบ่อยซื้อข้าวไปให้มันกินเรื่อยไอ้ก้องเนี่ยบางทีไม่มีกินก็ให้แบ่งกันมากินอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้คุมตัวในก้องมาได้แล้วพี่
ดีใจครับ ก็เมื่อกี้เจออยู่แต่ขอให้จับได้ไว
ก็พอใจกับการทำงาน
ครับพอใจครับตำรวจเขาทำงานไว
เรื่องของคดีเรากังวลไหมเขาอาจจะอ้างบันดาลโทสะหรือมีปมขัดแย้งประกันตัวได้อะไรเงี้ยพี่
ไม่ผมไม่กังวลหรอกครับปล่อยเขามีหลักฐานอะไรอยู่เรียบในมือให้ตำรวจหมดแล้ว เราไม่กังวลหรอกครับหลักฐานเมื่อคืนมันมีมาอยู่หมดแล้วเด็กก็เป็นหลักฐานเด็ก 10 ขวบมันไม่โกหกหรอกครับว่าเป็นยังไง แล้วเด็กขนาดนั้นพูดขนาดนั้นเห็นขนาดนั้น โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เชาครับ
พี่เชานะ
เชาบอก
ประมาณ4 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ปี64อะค่ะปลายปี64ค่ะ
ครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขามีปากเสียงกันบ่อย
ไม่มีค่ะเขาไม่แทบจะ คือว่าพี่หว่างเขาก็รักมันเหมือนน้องมันก็รักพี่หว่างเหมือนพี่ก็คืออยู่กันมาคือถ้าเกิดว่ามีปากเสียงทะเลาะกันอะไรบ่อยเงี้ยคือหนูก็จะไม่ให้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้นี่ถ้ามีปัญหานิดหน่อยมันอึดอัดใจมันอยู่ไม่ได้มันก็คือไม่อยู่ ค่ะก็คือปกติที่เวลาเอาไปหนูไปรับเด็กไปโรงเรียนไปรับไปส่งไปโรงเรียนค่ะกลับก็ไปส่งตอนเย็นก็คือก็เห็นเวลาเจออยู่ด้วยกันก็คุยกันปกติ บ้านอะไรที่ทำด้วยถุนอะไรเงี้ยก็คือทำด้วยกัน
ครับ ล่าสุดพี่กวางเข้าไปที่บ้านเนี่ยเมื่อไหร่แล้ว
เมื่อคืนตอนที่หลานโทรมาค่ะ
ก่อนเกิดเหตุอะล่าสุดเมื่อไหร่
ก่อนเกิดเหตุคือตอนเย็นค่ะเอากับข้าวไปให้เด็กใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะครับ
ไม่เห็นก้องค่ะเห็นแต่พี่ชายนอนอยู่ในบ้าน
ตอนนั้นเขาได้บอกไหมว่าเราเขามีปัญหากับก้องอะไร
เขาจะไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังอยู่แล้วแล้วตัว
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดปกติถ้าก้องเวลามีปัญหากันอะไรกันเงี้ยมันคือมันก็เคยแชทบอกอะไรบอกแต่ว่ามันไม่เคยอะแม้กระทั่งบางครั้งหนูก็ว่ามันเปลี่ยนไปคือมันเป็นที่นิสัยตอนมันเมาแค่นั้นเองเพราะว่าบางครั้งถามว่ามันเคยห่วงเด็กไหมมันก็ห่วงนะตัวไอ้ก้องอะเพราะว่าบางครั้งมันรู้ว่าเด็กอยู่กันสองคนลำพังเงี้ยเพราะว่าพ่อเขาไปทำงานคือเด็กก็อยู่สองคนบางทีไอ้ก้องมันก็อยู่กับเด็กที่บ้าน
แล้วทีนี้ในวันเกิดเหตุเราทราบข่าวได้ไง
วันเกิดเหตุก็คือหลานโทรไปบอกว่าพี่ก้องขึ้นมาตีพ่อก็ถามว่าใช้อะไรตีมันบอกว่า พี่ก้องเอาค้อนทุบหัวพ่อแล้วถามว่า หนูอะเข้าใจว่าแค่หัวแตกเข้าใจว่าหัวแตกก็คือว่าเดี๋ยวจะรีบพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ร้องไห้เด็กว่ามันบอกว่าพ่อเลือดเยอะมากเลยหนูก็แล้วหนูไปหาพี่ชายที่วัดดา แล้วก็ถามว่า ตอนนี้พ่อรู้สึกตัวไหม มันบอกว่าพ่อไม่รู้สึกตัวพ่อไม่หายใจแล้วอะไรเงี้ยคือเด็กมันเสียสติมันก็ร้องอย่างเดียวว่าฟังอะไรไม่รู้เรื่องหนูก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวหนูรีบไปเดี๋ยวรีบไป ใช่ค่ะ
นั้นก็มาที่เกิดเหตุเลยใช่ไหม คือมาที่เกิดเหตุแล้วภาพที่เห็นนี่คือเป็นยังไง
ก็คือนอนจมกองเลือดอยู่ตรงข้างที่นอน
แล้วในกองล่ะฮะ
ไม่เห็นค่ะ
อืม
ตอนนั้นหนีไปแล้ว
ก็มาถึงก็ไม่เห็นน้อง
แล้วทีนี้อ่ะมันมีข้อมูลมาว่าคือทางพี่หว่างเองอ่ะเขาก็ไป ขโมยเหล็กเส้นอะไรเงี้ยเอาไปขายอะไรเงี้ย
อันนี้หนูไม่รู้ไงเพราะว่าหนูเคยบอกแล้วว่าถ้ามันทำอะไรผิดหรือว่ามันเอาอะไรไปก็คือจริงๆถ้ามันรู้ว่าทำอย่างนั้นมันก็แจ้งจับไปเลยก็ได้พูดถึงอะแต่ว่าบางทีไอ้หว่างมันทำงานก่อสร้างบางทีมันก็เก็บจากเจ้าของบ้านที่เขาให้มาก็มีเหมือนกันแม้พี่ก็ลองถามพี่สาวเขาพี่สาวเขาก็รู้ว่าบางทีมันก็เก็บมาจากเจ้าของที่บ้านให้แต่ถ้ามันทำผิดอย่างนั้นจริงๆก็แจ้งจับไปตั้งแต่ตอนนั้นก็จบแล้วมันก็ได้ไม่ต้อง
มาทำแบบนี้
ใช่ไม่ควรจะมาตีต่อหน้าลูกอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนูเคยบอกมันทุกครั้งนะว่า ถ้ามีอะไรให้บอกนะแม้กระทั่งหนูรู้ว่าหนูเป็นผู้อาศัยเขาอยู่ค่าน้ำค่าไฟหนูหาจ่ายทุกเดือนคือหนูไม่ให้เขาเสียเลยสักบาทเดียวเพราะว่าพี่หนูเข้าใจว่าอาศัยเขาอยู่แต่บางครั้งที่หนูมีตังค์ก็คือทำงานแบบได้เงินมาพันครึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยถ้าก้องมันจะยืม100 200อย่างเงี้ยมันก็เคยให้ มันก็รักไอ้ก้องเหมือนน้องอะค่ะงานบวชอะไรมันก็มา เพราะว่าเขาก็เคยอยู่ในบ้านด้วยกันอะไรด้วยกัน ก็หนูถึงบอกว่าหนูคิดไม่ถึงไงเพราะว่าบางทีอะหนูห่วงเด็กอะหนูก็จะโทรหาไอ้ก้องแล้วว่าเด็กอยู่2 คนนะมึงอยู่บ้านป่ะก้องอะไรเงี้ยดูเด็กด้วยอะไรเงี้ยมันก็บอกอยู่ก็คือหนูก็อุ่นใจแล้วมีไอ้ก้องอยู่บ้านเด็กก็อยู่กันเพราะพี่หนูไปทำงานเนี่ยบางที
มันเกินกว่าเหตุไปไหม
ใช่เกินมากหนูคิดไม่ถึง
พี่หว่างเองอะแก ไม่ขัดสนเรื่องเงินใช่ไหมฮะเห็นว่า
ก็คือเรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูจะเป็นคนส่งไม่ให้เด็กอดเลยค่ะถึงเขาไม่ได้ทำงาน2-3 วันเรื่องกับข้าวกินเช้าเย็นนะหนูจะเป็นคนส่งคนแถวนั้นก็จะเห็นว่าหนูวิ่งรับส่งเด็กไปโรงเรียนขากลับก็รับกลับตอนเช้าก็รีบมารับตอนเช้าก่อนไปทำงานมาส่งเย็นหนูก็รอรับกลับมาส่ง เขาก็จะเห็นกันทางนั้นที่นั่นเช้าเนี่ยหนูมาแล้ว6:30เขาก็มารับแล้วถึงเวลามันไปทำงานก็คือมันก็ไปของมันมีคนมารับไปทำงานมันก็กลับ แล้วเขาก็จะโอนเงินค่ากับข้าวมาให้ในวันที่เขาไปทำงานอ่ะโอนมาให้ซื้อกับข้าวให้เด็ก300 200 300อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่2-3 วันที่ผ่านมานี่คือเขาไม่มีงานก็เลยไม่ได้ไปทำงาน
พี่กวางอันนี้ขอถามมาตรงๆพี่หว่างเองเขาเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ถามว่าเคยไหมเขาเคยค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าพักหลังนี้เขาซาหรือยังอะไรยังแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาที่ไหนอะไรยังไงถามว่าเคยไหมคือเขามีประวัติเรื่องนี้เขาก็เคยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องลักขโมยของคนในบ้านอะไรในบ้านมันไม่มีนิสัยอย่างนั้นอยู่แล้ว
เขาไม่มีนิสัย
ใช่ใช่ค่ะ ถ้ามันมีอย่างนั้นจริงๆมันก็คงโดนไปนานแล้วมันไม่อยู่กับลูกได้นานขนาดนี้แต่ถามว่ามันเล่นไหมมันเคยเล่นมันเล่นหนูก็คิดว่ามันเล่นทำงานเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือหามาเล่น
แต่ที่แบบ
อันสองอันอะไรอย่างเงี้ย
ไปขโมยเหล็กดัดอะไรเงี้ยเราเชื่อไหม
หนูไม่เชื่อเพราะว่าบางครั้งอ่ะเหล็กเจ้าของบ้านนะหนูก็เห็นอยู่อย่างมันมารับเหมาทำบ้านตรงองค์การโทรศัพท์เนี่ยมันเคยถามหนูว่ามีรถกระบะไหมเจ้าของบ้านเขาให้เหล็กที่ตัดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปไว้บ้านบางทีของพวกโถส้วมพวกชักโครกดีๆอ่ะเจ้าของบ้านเขาก็ให้เอากลับไปที่บ้านแผ่นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย เหล็กบางทีแบบเหล็กข้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็บอกตะหว่างไม่ได้ใช้จะเอาไปก็เอาไปมันก็คือขายได้แค่100 200 300มันก็คือเอาไปเก็บรวมๆไว้มันไม่ได้ขโมยของใคร ใช่อันนี้คือก็แล้วแต่เขาจะให้การนะเพราะว่าแต่จริงๆเขาก็ไม่สมควรทำอย่างนี้ได้แค่แจ้งจับไปก็จบแล้วหนูก็ไม่ติดใจเลยนะถ้าทำแบบถ้ามึงรู้ว่ามันทำผิดหรือมึงเอาของในบ้านมึงหนูก็คิดว่ามันไม่ดีแล้วมึงอาศัยเขาอยู่แล้วมึงทำแบบนั้นมึงก็สมควรถ้ามันจะแจ้งจับถ้าไอ้กองมันจะแจ้งจับพี่หนูหนูก็ไม่โกรธ ถ้ามันทำจริงๆ
ที่ว่าที่เขาทำก่อเหตุแบบนี้เขาแค่แบบว่าบันดาลโทสะแบบไม่กะให้ถึงตายไหมหรือว่ากะ
ไม่หนูเชื่อว่าคนเนี่ยเขาถ้าตีเขาตีตายอยู่แล้วเพราะเวลาเขามีเรื่องกับใครนี่คือเขาเอาสุดอยู่แล้วคนเนี้ยเขาเป็นนักมวย คือถ้าเขาลงได้ตีอ่ะขนาดหมาแมวเขายังตีทีเดียวตายเลย
แล้วเขาโดนจับแล้วทำไงตอนนี้เราอยากให้ตำรวจทำไง
ก็เอาให้ถึงที่สุดแล้วแต่เขาเลยค่ะว่าเขาจะยังไงเพราะว่า แล้วแต่เขาจะพูดเลยค่ะว่ามันเกิดไปแล้วหนูก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเต็มที่ก็ต้องเอาหลานไปดูแลแค่หลานหนูไม่เป็นไรนี่หนูก็ดีโล่งใจ มาก
ตอนนี้เราก็เอาหลานไปอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ สองคน
โอเคครับ สัมภาษณ์
ทำไมเราต้องก่อเหตุพี่พูดได้นะทำไมเราก่อ ก้องมันเกิดอะไรขึ้นครับ บอกพี่ได้ครับ ทำไมเราไปทวงเงินกันหรือว่าไงก้อง
เราทะเลาะอะไรกัน
เรื่องอะไรทำไมต้อง
ทำไมขนาดนั้นเราไม่เห็นเด็กอยู่ตรงนั้นเหรอพี่เด็กอยู่แล้วเรา